อร่อยไหมเจ้าคะ
เค็มไปใช่ไหมครับท่าน ถ้วยนี้อร่อยกว่าครับ ลองฉันดู
หวานไปใช่ไหมเจ้าคะท่าน มาหลวงพ่อ
นี่สิมันถึงจะพอดี นี่แหละโยมเขาเรียกทางสายกลาง
โอสาธุ หลวงพ่อ <laughs> จบกันเสียที
มองอะไรนะโยม
ผมกำลังมองหาสาวกอยู่ครับ ทีนี้ผมขอตัวไปข้างนอกแล้วกันครับจะไปดูซิว่า สาวกมาครบหรือเปล่า
ระวังจะเจอสาวกที่เป็นเจ้าของนะโยม
ไอ้รวย มึงตัดสินใจให้ดีนะเว้ย มึงจะจีบเพื่อนในลำดวนหรือมึงจะปล่อยให้ผีเล่นมึงข้างเดียว